พยายามได้มา ไอ้ยิงทีมาครับลูกนี้โอ้โห ได้ลูกเตะมุมนะครับพอดี โน้ตมานิดหน่อยครับภาษาอังกฤษครับ DNA นะครับตัวนี้ครับ DNA โดยเจ้าแบงค์หัวทอง มาแล้วได้ไหมครับตรงนี้สกัดออกไปโดย อบต.ป่างิ้วนะครับ หาเบอร์17ครับของ T&A นะครับ เอาโทรศัพท์ไทยมาแล้วครับตอนนี้ อาจารย์ครับ เปิดขึ้นมาให้พี่อ้ำผมไปติดนิดนึงเจอแต่แพทยิงทีมครับนี้ผมบอกแล้วครับ หัวเอาตูอย่าเผลอนะครับลูกไฟของเจ้าแพท
หัว
ตาย คงสกัดออกไป ขอเตือนทีมอบต.งิ้วครับอย่าประมาทที่แพทครับมีลูกไฟนะครับผมเคยเจอครับก่อนเอาลูกนี้ ครับนี้ครับไม่มีเจตนานะครับถือฟุตบอลครับ ธรรมดาครับ ลูกนี้ไม่ถือว่าฟาวล์รุนแรงครับผม ตอนนิ้วจะได้ มาเบอร์99เอามาให้พี่เจิดตรงนี้ได้ไหมครับ บังกันอยู่ครับเบียดบังกันอยู่ ยังไม่ออกครับตรงนี้แล้วแต่ผู้ตัดสินครับ หรือว่าเล่นต่อนะครับ ขวาเบอร์7เปิดมาให้เจ้าแพท ครับขอดมาเลยครับมาให้ผู้ใหญ่แบงค์ ได้ครับนี้ แบงค์ของบอลอยู่ดูเพื่อนเปิดเข้ามาในกลางติดประตูงิ้ว ติดอาจารย์
หลังไปหลังไป
แล้วมาให้เจ้าแบงค์ไอ้หนุ่มหัวทอง
จานไหนจานแอปจานแอป ครับจานแอปมา สวย
ติดอาจารย์แอดครับ ให้ มาเบอร์77อาจารย์แอด 2มองดูเพื่อนไม่ได้ครับเอาบอลมา
สวยไปไป
อ้ำครับเปิดมาให้เจ้าแบงค์หัวทอง
เอา
ยิบขึ้นมาให้พี่อ้ำแต่แบบนี้ไม่ได้ครับติด ไอ้หนุ่มรูปหล่อ ของบางงิ้ว ครับเบอร์79ครับ
มาให้ง่ายบัส
แอปเหนือติดครับผมเอาแล้วเบอร์7ของป่างิ้วโต้กลับนะครับ อยู่ที่ครับ เป็นประตูครับลูกนี้
ไอ้บาสมึงให้ก่อนแล้วเฮ้ย
บุกครับ TNA เจาะไม่ได้ครับโดนการโต้กลับของอบต.ป่างิ้วนะครับลูกนี้
มันเสียตำแหน่งไปแล้วไงทำไม แล้วไม่ได้
ยังมีเวลานะครับยังมีเวลา มาครับนำเรียน